โอ้ พ่อเดิมนี่เขาสร้างกี่รุ่น พ่อเดิมสร้างกี่รุ่น
อะไรเนี่ย
พ่อเดิมสร้างกี่รุ่น
ไม่ฟังใจไม่ได้ยิน
พ่อจดแล้วจดแล้ว
ไปไหน ไปไหน เดี๋ยวให้อย่าทำให้ อย่าทำให้อย่าโก้อย่าโก้เอาไป เพื่อนผู้หญิง ทำถ่ายรูปตรงไหนก็แต่งกันนะ ถ่ายรูปแล้วก็ติดกันเลย ยืนไหนจะอยู่ติดกันหมด ผู้หญิง หลวงพ่อจง หลวงพ่อจา กโตคงอีก็อยู่
หยุด
แจมือหน่อยแจมือกุญแจมือ
แม่
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร พลการนามสกุล นั่งดีๆ
โอเค
เดี๋ยวตำรวจนะไม่ใช่ตำรวจนะฟังนะ
นั่งลงนี้นั่งลงนี้
อย่าเพิ่ง
ฟัง
เองมาถึงการเลยอ่ะ
ครับ
ทำไมมาถึงนี่เลยอ่ะ
ไม่รู้จะไปไหนครับพี่
เอาแล้วเองรู้ไหมตำรวจตามตัว
รู้ครับ
แล้วทำไมถึงรู้อ่ะ
ครับ
ทำไมถึงรู้อ่ะ
มันออกข่าวพี่
เอาแล้ว
วันนั้นนั่งวินตัวเนี้ย ที่มันนั่งวินออกมา
พี่เห็นตรงไอ้นี่ไหมไอ้ตลาดร่มโพอ่ะ มันเป็นห้องเช่าอ่ะ
โอเค
เรารับสารภาพใช่ไหมที่
มันมีพวกเสื้อผ้าพี่
เสื้อผ้าแล้วอะไรอีก
จะมีพระอยู่ตรงนี้
พระอยู่ตรงไหน
พระจะวางอยู่ตรงนี้
วางอยู่บนโต๊ะ
ใช่
ใส่ถุงใส่อะไรไว้ไหม
มีใส่ถุงไว้แล้วจะมีสร้อยวางอยู่
สร้อยอะไร
เป็นสร้อยเลส
เป็นสร้อยเลส
ใช่
พระยังติดอยู่ในสร้อยไหม
ตรงนู้น
ไป
ไม่ใช่ที่นี่พี่
อ๋ออีกที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ที่ไหน
พ่ออีผมเอาไปตรงไอ้เนี่ย เขาเรียกว่า ซอยวัดกำแพงอ่ะ
เป็นอะไรเป็นบ้าน
เป็นร้านทอง
ไปฝากเขาไว้
ชลบุรีเหรอ
ใช่
ร้านทอง
เป็นร้านทองพ่ออีองค์เดียว
เขาต่อราคาว่าหรือเราไปบอกเขาเลยว่า12,000
เขาบอกว่าให้12,000
แล้วเราก็ปล่อยเลย เรารู้ราคาไหม
ไม่รู้
ขายไปกี่องค์
ขายตรงนั้นอ่ะ12,000แล้วก็ตรงเนี้ย คือที่ผมแยกทองไปแล้วเหลือแต่พระ
เราบอกว่าพระที่เหลืออยู่ที่ไหน
ครับ
พระที่
แต่อยู่ที่เนี่ย แต่มีตรงนู้นต่างหากอะองค์เดียว แล้วก็มีที่ตรง เขาเรียกว่าอะไร
เรื่องดีเรื่องดี
แต่ที่เหลืออยู่ตรงนี้หมดเลย
แยกไป3 องค์
แค่3 องค์
พ่ออีไปแล้วหนึ่งอีกสองอยู่ไหน
อีกสองอยู่ตรงไอ้เนี่ยพี่ร้าน เส้นสายสาม
เป็นร้านอะไร
เป็นร้านเช่าพระ
จำได้ใช่ไหม
จำได้
พาไปถูกนะ
จำได้
ทำอะไรมั่ง
ส่วนมากผมก็กินเหล้าไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ครับ
แล้วเห็นเขาบอกเราซื้อของให้ผู้หญิงด้วยจริงไหม
ครับ
เราซื้อของให้ผู้หญิงด้วยจริงไหมไปเที่ยวผู้หญิงด้วยจริงไหม
เอาความจริงคุยกัน
จริงครับ
เรายอมรับ
ทำไมถึงเลือกไปก่อเหตุกับลุงอ่ะ
ตอนแรกอะผมแค่เข้าไปถาม ว่าลุงแถวนี้มีร้านเช่าพระไหม แล้วลุงเขาบอกเข้ามาใกล้แล้วเขาก็เล่าเกี่ยวกับพระเขาอะเขาเอาให้ดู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 
ทำไมเราถึงรู้ว่าลุงแกมีพระ
ตอนแรกผมไม่รู้ ผมเข้าไปถามเขาลุงแถวเนี้ยเขามีร้านปล่อยพระไหม มีร้านเช่าพระไหม
ไม่ได้มีใครสั่งมาให้เรามาเอาไม่มีใช่ไหม
ไม่ได้มีใครสั่ง
ไปเอา
รู้จักกันนานไหม ที่เราบอกมาเที่ยวอะไรเงี้ยหรือว่าเอาเงินไปทำอะไรเนี่ย
ส่วนมากผมจะมาเที่ยวบาร์พี่
อ๋อแถวนี้เหรอบาร์แถวนี้
ใช่ ใช่
ทำไมถึงหนีไปกาญอ่ะ
ผมไม่รู้จะไปไหน
อ๋อ แล้วไปยังไงไปกาญไปยังไง
นั่งแท็กซี่ไป
อ๋อ ตอนนี้เงินเหลือแหละ
เหลือ1,000 กว่าบาท
โอ้2-3 หมื่นหมดแล้ว เยอะไหม
ที่พัทยาเหรอพี่
ที่จะ ที่อื่นเนี่ยนครนายกหรืออะไรเยอะไหม
ก็มีครับ
อ๋อเราไปเที่ยวเราก็ทำเหรอหรือว่าตั้งใจไป
เราเลือกเหยื่อยังไง
ถามว่าเลือกเหยื่อยังไงมันเป็นร้านโทรศัพท์พี่
อ๋อโอเค
คือสบโอกาสเราก็
ใช่
อยากจะขอโทษคุณลุงเขาไหม
อยากพี่
กล่าวเลยอ่ะเผื่อเขาฟังอยู่
ผมขอโทษเลยอะ
โอเค โอเค
ผมสององค์ วันแรกสององค์ที่ผมขาย จะเป็นขายที่สายสาม
สายสามที่ไหน
เป็นร้านรับเช่าพระสายสาม
ชื่อร้านอะไรมีชื่อร้านไหม
789ลูก
ออกมาเนี่ยนั่นนะ
แกะมาเลยแกะมาเลยดู
แกะเลยครับพี่แกะ
ไม่รู้นะผมไม่ได้รื้อดูไง
เอาแกะ
มาเป็นถุงนี้เลยใช่ไหม
นี่ครับ
ต้องอ้อมเหรอ
วาง
วางเลยครับวางเลย
พระเจออยู่ที่ไหน
วาง
วางที่โต๊ะพร้อมสร้อยเลยเหรอ
ครับ
เดี๋ยวผมตรงให้
เดี๋ยวเดินนี่ เลย
เป็นอีกก้อน
นี่ก็เป็นเสื้อผ้า
เดี๋ยวผมรวมให้แป๊บนึง
เสื้อตัวไหนที่ก่อน
ดูดิวันไหนที่เองไปหาใส่ไปหาลุง
เสื้อสีขาวเสื้อสีขาว
ดึงลงมาให้ดูด้วย
คือของลูกค้าผมเก็บอย่างเดียวผมไม่รื้อดู
ก็ ผมขายไว้ที่พิจิตร
ขายที่ไหน